สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเราก็พาทุกท่านมาที่ อิมแพ็ค Challenger เมืองทองธานีที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาที่งานบ้านและสวนแฟร์ ซึ่งงานนี้เป็นงานประจำปีของงานบ้านและสวนนะคะ
ทัวร์ยกก๊วนเที่ยวสวนญี่ปุ่นกับสามสิบสี่เอช
งานก็จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดี App เพราะเรารู้ว่าคุณคิดถึงประเทศญี่ปุ่นไปตะลุยฟินกินเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันเถอะสามสิบสี่เอช
ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีโซนต่างๆมากมายให้เราได้ดูแล้วก็ได้เลือกหาเลือกช็อปสินค้ากันซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีทั้ง
ดี App ชวนคุณบินลัดฟ้าไปชมสวนนาระโนซาโตะสวนดอกไม้ที่สวยงามและใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นสุดฟินกับเทศกาลประดับไฟระดับโลกสว่างไสวทั้งในสวนและใต้น้ำกว่าแปดล้านห้าแสนดวงเพียงคุณดาวน์โหลดสามสิบสี่เอช
Garden Show บ้านตัวอย่าง Room Material Explorer สำนักพิมพ์บ้านและสวน หรือแม้แต่กระทั่งนิทรรศการศิลปะ งานจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ดี App ไปตอบคำถามกับแคมเปญ
นี่นะคะเราอยู่ในอาคาร Challenger แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเริ่มตรงฝั่งนู้นนะคะ น่าจะเป็น Challenger หนึ่ง เพื่อที่จะไปดูพวกสวนกันค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นส่วนของ Food Zone นะคะ ที่อยู่ริม Challenger หนึ่งเลย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Plant Zone Garden Zone ค่ะ พวกของตกแต่งสวนต่างๆนะคะ เราถัดไปนู่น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 ก็จะเป็นพวก Living Zone Selected Zone ของประดับตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ในโซนต้นไม้นะคะ ก็จะมีต้นไม้ให้เลือกมากมาย แล้วก็มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถาง ต้นไม้ พันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็พวกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับที่เราจะสามารถซื้อแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านได้ค่ะ อันนี้ดอกไม้ต้นจริงทั้งนั้นเลยนะคะ สวยมาก หลังจากที่เมื่อกี้เราไปที่ Garden Zone กันแล้วนะคะ ก็คือส่วนพวกต้นไม้แล้วก็พวกไม้ประดับตกแต่งบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนของ Living Zone ค่ะ ก็จะมีพวก ที่นอนหมอนมุ้งผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็พวกปลอกหมอนต่างๆ ก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ตรงนี้ก็ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าและครัวนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องเล่นดนตรีเนาะ เปียโนจากยามาฮ่านะคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าด้านซ้ายมือ มีทั้งแอร์ ตู้เย็น โทรทัศน์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มากมายให้ดูทีเดียวค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Home Builder นะคะ ก็คือรับสร้างบ้าน ก็จะมีบริษัทเยอะแยะมากมายนะคะ ที่รับสร้างบ้านมาออกบูธกันค่ะ ใครสนใจก็มาที่งานนี้ได้นะคะ
อันนี้เราเราสามารถ ห้าแถมหนึ่ง
เอ่อเสร็จค่าน้ำค่าไฟโน้ตโพสต์เตือนความจำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนบ้านตัวอย่างค่ะ ก็จะมีบ้านหลายแบบให้เราได้เลือกดูกันเลยนะคะ
ที่หรือว่าสายมูเตลูแบบเรา ทั้งหมดนี้นะคะได้รับการตอบโจทย์จาก Living Style ค่ะ
ส่วนตรงนี้เป็นโซนที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือโซน Art and Craft สินค้าทำมือและงานศิลปะ มีของให้เลือกมากมาย ของทำมือแล้วก็งานศิลปะต่างๆค่ะ รวมไปถึงเสื้อผ้าที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันด้วย
อะไรเกี่ยวกับงานบ้านเนี่ย
ก็ได้ เจาะผนังก็ได้ ครับ ใส่ด้านล่าง ใส่ได้ อ๋อเหรอ
ต้องต้องวางอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าต้องเป็นวางอย่างนี้ก็วาง ไม่รู้ว่าถ่ายรูปอยู่
ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของ The Explorer นะคะ ก็คือพวกนักผจญภัยทั้งหลาย ใครเป็นสายผจญภัย สายแคมปิ้ง สายเซิร์ฟนี่ต้องมาเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาเดินงานบ้านและสวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้านและสวนแฟร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมว่างานมีอยู่ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี งานมีถึงวันที่ หก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ใครว่างก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ